หลายคนนะครับคงเคยเจอปัญหาไฟเตาขนมครกดับใช่ไหมครับและเมื่อไฟเตาขนมครกดับเราจุดครับจุดทันทีครับเมื่อไฟดับปุ๊บเราจุดปั๊บไฟมักจะแลบออกมาทางนี้ครับหรือไม่ก็จะแลบออกมาทางนี้ใช่ไหมครับนะปัญหานี้ครับเกิดจากไฟเตาขนมครกดับครับดับเมื่อไหร่ครับเราไม่รู้ตัวดับไปแล้ว5 6 7 8 นาทีเนี่ยดับไปนานแล้วนะครับเมื่อดับไปนานปุ๊บเรารู้ตัวว่าไฟมันดับปั๊บเมื่อไฟมันดับปั๊บเราจุดปุ๊บครับจุดปั๊บเลยครับเมื่อจุดปุ๊บไฟมันจะบึ้บครับบึ้บออกมาทางนี้เห็นไหมครับนี่นะครับเนี่ยที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า ไฟดับปุ๊บแก๊สมันออกมาเรื่อยๆครับออกมาเรื่อยๆออกมาจนเต็มเตาครับออกมาจนเต็มเตาเลยครับและเมื่อออกมาจนเต็มเตาปุ๊บเราจุดปั๊บไฟมันจะปึ๊บครับนั่นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ตัวว่าแก๊สหรือไฟเนี่ยมันดับตั้งแต่เมื่อไหร่ครับรู้ตัวทีมันก็นานแล้วนะครับนะมาครับเดี๋ยวลุงตู่จะบอกวิธีแก้ไขและป้องกันนะครับนะว่าทำยังไงครับดูกันนะ วิธีแก้ไขนะครับ เวลาไฟดับจุดไฟแล้วนะครับ ไม่ให้ไฟเบิ่มนะครับนะ วิธีแก้ไขก็คือครับให้เราครับเมื่อรู้ตัวว่าไฟดับนะครับนะ ให้ปิดครับปิดครับปิดวาล์วก่อนครับนะปิดเตาแก๊สครับปิดก่อนครับนะปิดแล้วนะครับ เมื่อปิดแล้วนะครับ เราก็ ยกเบ้าขึ้นมาครับนี่นะครับ ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็นับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับนับมาถึง10ครับเมื่อนับถึง10แล้วครับ เราก็วางเบ้าไว้เหมือนเดิมครับเสร็จปุ๊บเราก็จุดไฟได้ปกติครับเมื่อจุดไฟปุ๊บไฟมันก็จะเบิ่มครับนะทำไมครับทำไมถึงต้องปิดก่อนครับที่ปิดก่อนเนี่ยเพื่อปิดแก๊สไว้ก่อนครับเพื่อไม่ให้แก๊สออกมาครับนะและทำไมต้องยกครับ ยกครับ ยกเพื่อระบายแก๊สครับให้ออกไปก่อนครับเพราะแก๊สที่อยู่ในนี้มันเต็มเตาครับเมื่อจุดมันจะบึ้มครับปล่อยให้ระบายไปก่อนครับ เมื่อระบายไปแล้วปุ๊บเราก็วางเบ้าเหมือนเดิม แล้วก็จุดไฟเดิมๆครับนะถึงแม้ว่าจะมีขนมครกอยู่ในเบ้าครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับขนมครกก็จะไม่เป็นไรครับไม่ถึงเสียครับนะครกยังปกติเดิมครับ เมื่อ แก๊สไปหมดแล้วครับ เราก็จุดไฟครับขนมครกเราก็จะสุกได้เหมือนเดิมครับเพื่อนนั้นนี่คือเทคนิคและวิธีการป้องกันครับ การจุดไฟดับ ไม่ให้แก๊สบึ้มนะครับใส่มือแล้วครับนะนี่ครับดูแล้วก็นำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ